ฮะ ว่า
ครับขออนุญาต ประกาศนะครับกไก่จอจา ครับ ตอนนี้นะครับวงดุริยางค์โรงเรียนพะเยาพิทยาคมนะครับก็จะอยู่ ต่อจากขบวนพาเหรด หลังจาก วงดุริยางค์นะครับตรงนี้สีน้ำเงินนะครับอยู่ในแถวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ให้ขยับแถวไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเคลื่อนขบวนไปแล้วก็ให้แต่ละสีเดินเข้ามาที่ถนนได้เลยนะครับไม่ต้องแตกแถว
เบิร์นผู้ไหน ที่ มีโรงเรียนหนอมเดียวเนาะ
ครับ วงดุริยางค์ของโรงเรียนภูเงินก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววงดุริยางค์ของ